สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรผ่านไปมาของ ถนนช่อแฮเรานี่นะครับ เสียงนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์ของชุดชุมชนชุดมวลชนและมวลชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่เฮาครับ มาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบครับ วันนี้เขาจะมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกานะครับที่ร้าน ร้านทองเกติสองเฮานะครับ การซ้อมแผนเผชิญเหตุกับเป็นเพื่อความ การทำงานของตำรวจคือมีความกระชับฉับไวนะครับมีความมั่นใจในการทำงานนะครับเขาจะมีการซ้อมแผน ทุกเดือนและเดือนละหนึ่งครั้งนะครับครับในพื้นที่นี้ถือว่าเป็นพื้นที่ของ safety zone นะครับ เอาเป็นอย่างเดียวเขามีประชาสัมพันธ์นะครับน้องว่า พื้นที่เขาเนี่ยต้องมีความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมีเหตุ เหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นการออกตัวของสายตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์จะมี ความถี่เป็นวงรอบครับมีการตรวจพื้นที่ครับความสแกน คิว อาร์